สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิปแนวทางความฝัน ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้ค่ะ เป็นคลิปที่สามของงวดนี้นะคะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ความฝันเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ส่วนใครจะฝันแม่นหรือไม่แม่น อันนี้ต้องลุ้นกันดูค่ะ ฝันแรกนี้เป็นพี่สาวคนหนึ่งค่ะ ฝันว่าบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหก ซึ่งเป็นบ้านของเธอเอง อยู่ดีๆก็มีรูปปั้นองค์หลวงปู่สวงมาตั้งอยู่กลางบ้าน เธอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็เห็นเลข หกแปดเก้า ขึ้นอยู่ที่องค์ของหลวงปู่ พี่สาวเธอบอกว่าฝันของเธอ ถ้าไม่เข้าตรงงวด ก็ต้องตามไปอีกสัก สองสาม งวดค่ะ มาถึงฝันที่สองบ้างค่ะ เป็นคุณตานะคะ คุณตาเป็นคนฝัน ฝันสั้นๆค่ะ ท่านฝันว่าได้ไปเที่ยวงานเทศกาลที่ไหนก็ไม่รู้ เป็นที่ที่ไม่รู้จัก แต่ว่าผู้คนในงานเยอะมาก เดินเบียดเสียดกันไปมา คุณตาท่านบอกว่ากำลังเดินอยู่ในงานดีๆ ก็ได้ยินเสียงผู้ชายพูดว่า งวด สิบหก กันยานี้ เลขจะออก เจ็ดหนึ่ง นะ เสียงพูดชัดมาก แต่ว่ามองหาตัวคนพูดไม่เจอ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร คุณตาท่านบอกว่าเวลาท่านฝัน ให้ซื้อเผื่อขึ้นลงด้วย เช่น หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เพราะบางทีก็ไม่ออกตรงๆค่ะ ฝันที่สามค่ะ คุณยายมีองค์ค่ะ แกไม่ได้เป็นร่างทรงนะคะ แต่ว่าแกมีองค์มาผ่านบ้างเวลาเผลอ องค์ผ่านทีไรก็บอกเลขทุกที แล้วก็บอกแม่นด้วยค่ะ งวดที่แล้วนั้นบอกทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ศูนย์หก กับ สี่เก้า แต่ว่าบอกตอนที่ใกล้จะหวยออกแล้วนะคะ งวดนี้คุณยายแกฝันค่ะ ฝันว่าได้ยินเสียงผู้ชายมาคุยกันข้างๆหูว่า งวดนี้น่าจะออก ศูนย์ห้า หรือไม่ก็ ศูนย์เก้า นี่แหละ ฝันที่สี่เป็นฝันของผู้หญิง ฝันว่าปลวกขึ้นบ้านเต็มไปหมด จนพื้นบ้านบวม และคนบ้านข้างๆ ก็พากันมามุงดูในบ้าน บ้านเลขที่ในฝันก็คือ หกสิบเก้าทับสองเก้าสอง ฝันที่ห้า เป็นฝันของคุณผู้หญิงท่านหนึ่ง เธอฝันว่าขับรถอยู่ แล้วตำรวจก็มาเรียกจับ บอกว่าเธอขับรถทับเส้นทึบ ให้จ่ายค่าปรับเป็นเงิน ห้าร้อย บาท ทะเบียนรถคันที่ขับคือ เก้าสี่ห้าเก้า ฝันที่หก เป็นฝันคุณผู้ชายค่ะ ฝันว่าไปเจอเพื่อนเก่า แล้วเพื่อนบอกว่ามาทำงานรับจ้างได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ในฝันก็พากันเดินเข้าไปในหมู่บ้าน เห็นคนกำลังมุงกันเต็มไปหมด ก็เลยเข้าไปมุงดูบ้าง เห็นเป็นร่างทรงกำลังทรงเจ้า ผู้ฝันก็เลยเดินเข้าไปหา แล้วบอกกับคนทรงว่าอยากจะมาขอเลข คนทรงบอกให้ดูที่ป้ายที่ติดเอาไว้ พอเงยหน้ามองดูก็เห็นเป็นเลข แปดสี่ กับ สามแปด แล้วคนทรงก็บอกว่ามางวดนี้แหละ ฝันที่เจ็ดเป็นฝันคุณตาท่านหนึ่งค่ะ ท่านฝันว่าไปหาของป่า เดินป่าอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงคนเรียก ก็เลยมองหาต้นตอของเสียง แต่ว่าหาไม่เจอ เจอแต่จอมปลวกซึ่งใหญ่มาก แล้วก็มีเสียงพูดมาอีกว่าให้เอากลับบ้านด้วย อุ้มกลับบ้านไปจะมีโชค ผู้ฝันก็คิดในใจว่าจะอุ้มยังไงได้มันเป็นจอมปลวก แต่แล้วก็ลองอุ้มขึ้นมา แล้วก็แปลกใจมากที่อุ้มขึ้นมาได้ง่ายๆ พอกลับถึงบ้านก็วางจอมปลวกเอาไว้ และหันมามองอีกทีจอมปลวกกลับกลายเป็นก้อนทอง บ้านเลขที่ของท่านก็คือ หนึ่งแปดเก้า อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ลองเอาไปเสี่ยงดูนะคะ ฝันที่แปดค่ะ เป็นฝันคุณป้าท่านหนึ่ง ท่านฝันเห็นผู้เฒ่าชายหญิงคู่หนึ่ง ซึ่งในฝันดูแก่มากๆ ผู้ฝันก็เลยถามท่านกลับไปว่า ตากับยายมาจากไหนกัน ตาก็บอกว่าอยู่ที่นี่แหละ ตาบอกต่ออีกว่าอยากกินกล้วย แล้วก็เขียนเลขที่พื้นดินให้ เป็นเลขสองหกห้า ฝันที่เก้าเป็นฝันของคุณพี่ผู้ชาย ฝันเห็นเด็กผู้ชายตัวอ้วนๆ น่ารักมาขออยู่ด้วย ลักษณะเป็นเด็กเหมือนกำลังหัดพูด แต่ก็พูดเก่งมาก พี่ผู้ฝันก็ถามกลับไปว่า แล้วพ่อแม่หนูอยู่ไหนล่ะ เด็กตอบว่าไม่มีพ่อแม่ ผู้ฝันก็เลยบอกไปว่าอยู่ไม่ได้หรอก ที่นี่ไม่มีเงินไม่มีทอง เลี้ยงดูไม่ได้ เด็กก็บอกว่าลองดู เดี๋ยวก็มี พูดเสร็จแล้วก็เอามือมาเขียนใส่ที่แขนเป็นตัวเลขเก้าเจ็ดเก้า พอสะดุ้งตื่น ผู้ฝันก็ยกแขนขึ้นมาดู ก็เห็นเหมือนมีรอยจางๆ เป็นเลขเก้าเจ็ดเก้าจริงๆ ผู้ฝันอายุห้าสิบปีค่ะ ฝันที่สิบเป็นฝันของพระนะคะ หลวงพ่อท่านฝันถึงปู่ใหญ่ แล้วก็ปู่พญานาคศรีสุทโธ เป็นองค์หลวงปู่ใหญ่และองค์พญานาคที่ท่านเคยสร้างเอาไว้ที่วัดเก่า ปู่ใหญ่มาเข้าฝันบอกว่าอยากจะช่วยท่านสร้างวัดใหม่ที่ท่านมาอยู่ โดยปู่ท่านบอกว่าไม่มีอะไรจะให้นอกจากเลขนี้ หนึ่งแปดหนึ่ง เอาไปสร้างวัดนะ ปู่ไม่มีอะไรจะให้นอกจาก หนึ่งแปดหนึ่ง หลวงปู่มาเข้าฝันย้ำถึงสองรอบ ทั้งตอนนั่งภาวนาแล้วก็ตอนที่นอนหลับ ความฝันเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ ก่อนจะจบคลิป แอดขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ขอให้โชคดีจงเป็นของทุกท่าน สวัสดีค่ะ